ทิราวัน
เออ
เมื่อไหร่จะเลิกโกรธละมังสุมาสักที แล้วบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ลุก
อะไร
จะเอาที่
เอาที่
ใช่
เอาที่ทำอะไร
แต่งงาน
ฮะแต่งงาน
จ้ะ
แกเนี่ยนะจะแต่งงาน
ไม่ใช่เดี๋ยว
โอ้เหนือหนวดหนวดเพิ่งขึ้นปลาหลอมปลาแหลมจะแต่งงานแล้ว
เอา สามวันมันก็ขึ้นแล้ว
ก็เนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่
จะแต่งงานแล้วไง
ก็มันฉันไม่ได้แต่ง
แล้วใครแต่ง
พงแต่ง
เธอแต่ง
ใช่
ไปแต่งกับใคร
แต่งกับองค์หญิงวันละทีเลย
อืม มีที่ไหนก็มีแต่ทิราวัน
เออวันละทีที่เราวันพอพอเหมือนเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เหมือน
ฮะ
ฮะ
แต่งกับทิราวัน
ใช่
แกจะบ้าหรือไง
เออไม่ได้บ้าเป็นเบาหวานอ่ะ
เป็นเบาหวานเหรอเนี่ย
จ้ะ
ไม่กินไบโอแลกอะ
ก็
กินแล้วดีเลยดี
ช่วยเหรอ ความดันนะ
กินได้
เออ
ช่วยได้หมดเลย
ปวดแข้งขา
ใช่
เกากันเลย
ช่วยได้มีส่วนช่วยได้หมดเลยรักษาได้
ลดน้ำตาลด้วยนะ
จริง
นอนไม่หลับดิ
ตายก็ช่วยให้ฟื้นได้ดีไหม
โอ้โห ยาชุบชีวิตหรือเปล่า
จริงไม่เชื่อลองตายดูสิเดี๋ยวเอาให้กิน
ไม่เอาอะ ไม่อยากพังพลาดไป เห็นคนเขาไปกันแล้วไม่ค่อยกลับมา กลับมาแล้ว
มันก็ช่วยไงช่วยรักษาแล้วก็ดูแลรักษาร่างกายมันจะได้แข็งแรง
อ๋อ ปรับระบบสภาพร่างกาย
ใช่แต่แต่งงานจริงปะเนี่ย
ฮะ
แต่งงานจริงหรือเปล่า
ไม่ได้พงแต่งอะไม่ได้แต่งจริงพงตั้งแต่งแต่ว่าแต่งหลอกๆแต่งกับหญิงที่เอาวันหลอกๆ
อะไรใครแต่งหลอกๆอะไร
แต่งหลอกๆไง
ให้เราไปแต่งงานกับทิราวัน
ใช่
เป็นไปไม่ได้หรอกทิราวันน่ะเขากำลังเกลียดกำลังโกรธละมังสุมาแล้วเขาก็สาปแช่งละมังสุมาไปจะเป็นไปได้ยังไงที่ทิราวันน่ะจะมาแต่งงานกับเรา
มาแต่ง
ถึงจะแต่งหลอกๆแล้วแต่งหลอกๆแต่งยังไงอ่ะ ไม่เคยว่ะ
ก็พอรถน้ำสังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องส่งตัวขึ้นหอเพราะฉันวางแผนแล้ววางแผนเอาไว้ว่าเดี๋ยวพอน้ำสังเสร็จอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพระองค์ท่านเนี่ยไม่ต้องขึ้นหอแล้วก็ของฉันไกลกำลังช่วยช่วยกันปิดประตูหน้าต่างให้เหลือพระองค์ท่านกับองค์หญิงที่ราวันสองต่อสองทีนี้พระองค์ท่านอยู่ต่อสองพระองค์ท่านจะทำอะไรก็เรื่องของพระองค์เฮ้ย
อืม แล้วอยู่
เออ
อยู่สองคนกับทิราวันไง
จูจีจูจี
อยู่กับทิราวันไง
ใช่
สองคนไง
อ่าฮะ
แล้วอยู่สองคนเขา เขาทำทำทำกันยังไง ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็น
เราก็รวบเลย รวบไปเลย
แล้วรวบยังไงอ่ะไม่เคยว่ะ
ก็รวบ
พ่อเราเก็บร่มมาเม็ดใหญ่
ทำอะไรอ่ะ จะนอนแล้วลิเกยังไม่เลิกเลยจะนอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยทำให้ดู
จะเอาหมอนไปทำไม
สมมติว่ากองฉันเนี่ยคือองค์มังสุมาและนี่คือองค์หญิงทิลาวัน
อืมอืม
กองฉันแบบว่าพอเราสังเสร็จแล้วนะ
อืม
เสร็จพิธีแล้วปิดประตูหน้าต่างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือสองแล้วสองแล้ว กระเหลี่ยมกระเหลี่ยมก่อน เอาไงดีนะแล้วก็มอง
อันนี้ทำให้ดูอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ทำให้ดูอยู่ดิดู
งั้นทำแบบนี้เลยนะทำตามเลยนะ
อ่าแบบนี้เลยแล้วก็มือไม้แล้วไม่รู้จะไปตรงไหนใช่ไหมแล้วก็ม้วนกางเกงมาเข้า ม้วนม้วนแบบอายเขินอายม้วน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 แล้วก็หาเหลี่ยมหางตาอย่าไปมองงี้นะ
ทำไมอ่ะ
มองงี้เดี๋ยวเขารู้ตัวเราใช้มองหางตาเอา
รู้
มองมองมองหาเหลี่ยมจะเข้าทางไหนดีนะ อืมแต่ในใจก็คิดมึงโดนกูแน่แน่ โดนกูแน่ต้องกัดฟันเลยนะกัดฟันพูด
เนาะ
โดนกูแน่แน่แบบมันเขี้ยวจัดแล้วอะโดนแน่แน่
เออ
พอหาได้ช่องปุ๊บรวบมาก
อ๋อเนี่ยเหรอรวบ
รวบสองแขนเลยนะ สองแขนเลยรวบสองแขนเลยอย่า
รวบยังไงแขน
อย่าไปรวบใต้จักรเล่เดี๋ยวเขาต่อยจนหน้าแตกเอา
อ๋อต้องรวบตรงนี้เหรอ
รวบ
อ๋ออย่างเงี้ยรวบ
จ้า
แค่นี้
ได้ไง
อ๋อได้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 เลย
ลุกเลยลุก
ม้วนม้วน
ช่อ ไอ้ช่อ อืมแดกโสมอีกแล้ว
แสดงว่าจะหนีเมียเที่ยวแล้วเนี่ย
แดกโสม
ไอ้นี่เขามีโลกส่วนตัวนะองค์หญิง องค์หญิงเชิญ
ต้องใช้
เชิญได้บนแล้วนี่ไงพอแล้วพิธีแต่งงาน
ต้องใช้ไหมเนี่ยแต่งงานเนี่ย
ฮะ
ต้องใช้ไหม
ไม่ต้องใช้จะใช้ทำไมเล่า ใช้มีด
ต้องใช้ไหนมานี่
เอามาเก็บแต่ง
นะ
หน่อย
มาเก็บดาบมาเก็บ
มานี่เร็ว
อะไรเล่า
เอามาวางอีก
หญิงมีเรื่องจะถามหน่อย
ฮะ
มานี่
อะไร
โต๊ะจีนอ่ะกลับยัง กลับหรือยัง
ยังไม่ได้ตั้งเลยฝนตก
องค์หญิงยังไม่มา
ยังไม่มา
เดี๋ยวก็ผมเรียกกลับพร้อมโต๊ะจีนน่ะ
โอ้แขกมาแล้ว
องค์หญิงมีใครมาก็ไม่รู้นะ
แขกมาแล้ว
ใช่
เอาการ์ดมาให้
จะมาช่วยงานนะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ดีแล้วหญิงชอบ
เฮ้ย
ก็หม่อมฉันเก็บเก็บแทนก็ได้นะ
ก็อย่างนี้ไง
คิดว่าชอบคนเดียวเหรอ
โอ้แสดงว่าไม่แจกซองนี่ให้เงินสดเลยเนี่ย
เออดีดีดี
ขอบคุณนะคะ
โอเค เชิญนั่งกันตามอัธยาศัย
ครับครับ
นี่แล้วมึงดูแลเมียเขาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เมียกำลังท้องกำลังไส้
ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนเจ้าภาพเลยเจ้าภาพทำแท้งนะ
เฮ้ย
คุณนพรครับ
บ้าแล้ว
เจ้าภาพเขาทำแท้ง
ใครบอกมึงอ่ะ
นี่ไง
ระวัง ขอบคุณครับ
ทำแทงน้ำ
ทำแท้งน้ำ
ชั่ว
ขอบคุณครับ
ของมึงเอาเป็นปั๊มน้ำก็พอที่บ้านอะ
มามามาอยากเชิญพระเจ้าค่ะ
ม้วนกางเกงนะ
ฮะ
ม้วนกางเกงแล้วก็เลย
ม้วนม้วนงี้แล้วเราก็ละหาเหลี่ยมเราหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมแล้วก็แล้วนึกในใจเลยนึกในใจเลย
เฮ้ย
โดนกันแน่
มึงเออ
ไปสอนอะไรอ่ะ
ฮะ
เลอะเทอะไปงี้เอางี้ดีกว่าพิธีพร้อมเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมแล้วไปเอาสังมา
พร้อม สะ ไม่เอาอะเหนื่อย
เอาสังอะเนี่ยตรงเนี้ย
มันแยะเท้า
เฮ้ยใช้แล้วก็ก็ไปสิ
มึงไปเถอะ
เดินเหนื่อยทั้งคืนแล้วนะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ฝนก็ตากเนี่ย
มึงไปเลยไป
เออไปไป
กูไม่ได้แต่ง
เอายังอีก
มึงไปสิมึงอยู่ใกล้
ไม่ไปไม่เอา
มึงไปเถอะ
อ้าว กูไม่ไปมึงไม่ไปแล้วใครจะไป
อืม โอ้โห
ไปเอาร่มใครไปใช้
นั่งสบายเลย
ยิ่งดึกหน้ายิ่งซีด
เฮ้ย นั่งทำอะไร จะซื้อที่เขาไง
ยังพ่อยังไม่ไปอย่าเพิ่งซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อตอนพ่อไป กูช่วยซื้อด้วยร้อยหนึ่ง
ชื่ออะไรเนี่ย
มังช่วย
ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย นั่งอย่างเดียว
น้ำหล่อเลี้ยงตาไม่มีแล้ว
นั่งนั่งร้องไห้อยู่ได้ป่ะ
อืมคิดถึงพ่อ
ตามแย่
เอาลงมานี่นี่ไปเอาของมา
เอาอะไร
พระสัง เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สบายพรุ่งนี้มีงานเปล่า
อะ
พรุ่งนี้มีงานป่ะน่ะ
ไม่มี
เหรอโอ้เสียดาย
เฮ้ยไม่ต้องกูอยากป่วย
ไม่ได้ไม่สบาย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ก็สั่งมาไม่ได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
เฮ้ย
อ้าว ภาษาติดฉันเพศ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สังทอง
เออสังทอง จากเปล่า
อ่าบิ๊กเข้าไปแล้วกูเล่นไงเนี่ย
เก็บลบ สังทองอ่ะสังทอง
สังทอง
อืม
สังทองมาไม่ได้
ทำไม
สังทองตายแล้ว
เฮ้ย สังทองที่นี่
เฮ้ย
แล้วไม่พูด
สังทองมาไม่ได้
ทำไมวะ
สังทองตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ช็อตเลย
ไม่ใช่ พระสังพระสังที่เขารดน้ำสังอ่ะเออหอยสังอ่ะ
อ๋อ
นี่นี่ ในนี่หิมะตกแล้วเนี่ย
หิมะไหนเล่า
เออไป
ฝน
เหรอ
นึกจะพูดอะไรก็พูด
ยังไงอ่ะไปไปนานเลย
คุยอะไรคุยอะไร คุยกับใคร
เฮ้ยดูดิ
อ่านี่มันขวดน้ำ
แล้วจะยุ่งทำไม
นี่มันขวดน้ำ เอามาใหม่สิ
ทำไมมักง่ายอ่ะ
ไม่ใช่นี่เหรอ
มักง่าย
หอยสังก็อยู่ตรงนั้นน่ะที่เออ
หอยสังที่มันลีลีอ่ะ
มีลีลีมีเพชรด้วยประกอบด้วย
เออ มีเหรอ
ประดับประดับมีเพชรประดับด้วย
อ๋อ
หอยสังล้อมเพชร เป็นไง
เอออันนี้ใช้ได้
เฮ้ยอันเดิมแหละเอางี้เอานี้เลยเสียเวลา
กูขี้เกียจ อันนี้แหละ
ได้ใช้ใช้ก่อนเลย เอ่อตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่แขกผู้มีเกียรตินะฮะจะรดน้ำสังเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาว
คุยอะไรคุยอะไร
อ่ะ
คุยอะไร
อ่ะเอามือเอามือ ไม่เคยคุยกันหรือไง
ก็เขาคุยก่อนน่ะ
อ๋อ
เขาไหนเขาไหนไป
ไม่รู้ไม่มีชื่อ
จ้องจะแลบแต่ลิ้นน้องหญิง
ไม่เคยแล้ว
ขอเดชะ ก็ขอให้ทั้งสองพระองค์ครองรักกันนานๆนะพระเจ้าค่ะ เอ่อขอให้องค์หญิงมีความสุขกับความรักในครั้งนี้ เดี๋ยวได้กลับแล้วแป๊บเดียว
ขอบคุณนะ
เฮ้ย อ่ะเอาไป
ใครกูเหรอ
เออ เร็วๆนะ
โมโหรีไม่ต้องจะร้องเพลงให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวฟัง ตั้งใจฟังนะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ต้องไป
แขกจะร้องเพลงให้ฟัง
ตั้งใจด้วย
ฟังนะ
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตู สวรรค์
เสียแรงที่ตั้งใจฟังมึง
น้ำตั้ง แล้วไม่ตีเลย
ก็บอกให้เขาหยุดน่ะ
ไม่ใช่ก็กูร้องอย่างเดียวมันก็มันก็แห้งดิ
ทำไมอะมันเนี่ย เออเอา บอกให้มันหยุด
ไม่ใช่ไอ้ต้อมมึงฟังกูนะคือกูร้องผิดพลาดนี่ก็ต้องตีคอด้วยนะร้องร้องเปล่าๆมันก็แห้ง
อ๋อคือหยุดโมโหรีกล่อมหอ
เออ
แต่ตีเพลงเขาด้วย
ใช่ไม่งั้นมันก็ก่อยมันจะได้คึกคืนงานแต่ง
ตีเขาหน่อย เอาแบบคึกคืนหน่อยนะ
เออ
ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ เฮ้ยเฮ้ย ตั้งจะลังลงตัง ด้วยมือที่ลังลงไทย
หลังลงคัน
ไปสู่
พอแล้ว บ้าไปแล้ว
จะไม่ถึงท่อนฮุกเลย
เอาสิ เวรแท้ๆมางานแต่งลงไปเถอะทั้งคู่
ร้องอะไรเนี่ย
ร้องให้ตะป๊อกไง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะตีเอาหน้าหงาย
ร้อง ก็ต้องอวยพรเออให้คู่บ่าวสาว
รู้มาก
ผัวเก่าคนนี้ นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
เฮ้ย ตีเลย
มึงหัวไง
อะไรนะ
มันไม่หัวไง
พูดทูฝั่งนี้ดิ
เฮ้ย
ฝั่งนี้ไม่ได้ยินวะ
เสียเวลาเอางี้ว่าปิดประตูเลย
เอาเลยตามแผน
ปิดประตูเร็วแล้วออกมาข้างนอก
เฮ้ย
เฮ้ยออกมาอยู่นอกให้เขาอยู่สองคน
อยู่สองคน
เดี๋ยวเขาจะปรับความเข้าใจกันเอง
ใช่เอาเยอะ
จะ เอาเฮ้ย
ไอ้ไหนไปไหน
เอ้า
เจ้าไม่เคยเลย
ไอ้ไหน
ไอ้คนไหนเปล่า เรียกนี่เนี่ย
เจ้าทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ไอ้ไหน
คนไม่เคยอ่ะ
ไอ้ไหน
ฮะ
ไอ้ไหนทำอะไร
ไหน
มึงอยู่ในห้อง
บ้าไง
มึงอะอยู่ในห้อง
ไหน
เฮ้ย
ออกมา
เสือกขังรวมก็ได้
เข้ามาทำไมเนี่ย
เร็ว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 
ไอ้ฟังชอบฟัง
ช่อด้วยช่อ
มึงบอกไปยัง
บอกนี่
ฮะ
แล้ว
พากลับไป
บอกไปยัง
ออกไปแล้ว
อยู่สองต่อสอง ไอ้หงายไม่ให้ทำอะไรเดี๋ยวลืมหมดแล้ว
ไม่ใช่
เรื่องแอบฟังนี่ชอบ
อืม
นิสัยเขาเลย ไม่มีอะไร
ไม่ใช่
เฮ้ย ทำไมเงียบจังวะ
เขาคุยกันอยู่เปล่า
หรือจะตกเตียง
ว่าแล้ว
บางชะงาย
หัวม้วนอยู่มั้งนะ
อยู่สองต่อสองทำไง ลาย ลาย
ของใครอ่ะ
ไล่
ใครเอามา
ไล่
เอามาใช้ที่ไหนเนี่ยใครอ่ะ
ไล่ ไล่
โทรศัพท์ใครเข้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
สั่นสั่นโทรศัพท์สั่น
ไล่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 
สันนิบาต สันนิบาตเหรอ เอาออกมาสิโอ้โหจะให้สั่นอยู่ได้ โอ้โหกระเป๋าลึกจัง
โอ้ มึงตัดกางเกงร้านไหนเนี่ย
ไล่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 
ใครใครนี่
พอได้แล้ว
ไล่
ลายหรือลาย
สั่งด้วยเสียง
อ๋อคุยกับสิริอะ
เฮ้ย ยุง
ไล่
ยุงก็ส่งมายุง
ทำไม
ลายของเจ้า
อ๋อ
เออเขาใช้ชื่อลายว่ายุง
อ่ะทำไมอ่ะ
กลายเป็นยุงลาย
นี่
ยุงลายมา
เป็นไง
สอน
เขาเขาเขาพิมพ์มาว่าอะไร
ไม่ตอบยี่จริง
พี่ Tao บอกพี่บาสโอนเงินให้หนูด้วย
ใครอ่ะ โอ้โหมึงเนี่ยมันชอบอย่างเงี้ยแหละ
ถามเขาที่พิมพ์แล้วถามเขา
เนี่ยเนี่ย
เอาต้นหรือเอาดอกก่อน
ของมึงเหรอ
ไม่ใช่หางานไม่มีไม่มีเงินใช้ก็ต้องยืมเงิน
เจ้านี่หาอะไรชื่อชีต้า
ใครวะเนี่ย
เที่ยวแล้วไม่จ่าย
ดู
แบตหมดจนได้เดี๋ยวไม่อ่านสักทีมาเฉย โถูก
ดูสิดูสิกีตาร์เปล่า
เอา อ๋อรวบเลยพระเจ้าค่ะ
เออเฮ้ยเขาไม่ตอบแล้วอ่ะ กดอะไร
ทำอะไร
มันเป็นภาษาอังกฤษ
เคยใช้คำสั่งเสียงดิ เออพูดแบบ
รวบเลย
นี่ไปเดี๋ยวมันแปลผิด มึงส่งอะไรไป
สายรวบรวมก็แล้ว
เฮ้ยเสียงมันก๊อกก๊อกอะ ตรงนั้นน่ะ อะไรวะ
มองอะไร
อะไร
มังชงาย มังชงาย
นี่กูสัมผัสกลิ่นได้
อยู่กำแพงกำแพง
อยู่แถวนี้หรือเปล่ามังชงาย
อยู่ หนาวเหรอ
รู้แล้วอยู่ตรงนี้
พักผ่อนนะพระเจ้าค่ะเลิกไอแล้ว
มังชงาย อยู่สองต่อสองแล้วทำยังไงอ่ะ
เหม็นพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่
ม้วนม้วนสองสองม้วนม้วนม้วนหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมมองด้วยหางตาหาเหลี่ยม
ม้วนม้วนม้วนกางเกงเหรอ
กางเกงสิม้วนม้วน หาเหลี่ยมแล้วเราก็หาเหลี่ยม
เฮ้ยเหลี่ยม
รวบเหลี่ยมจะรวบอันนั้นม้วนม้วนม้วนหาเหลี่ยม เหลี่ยม หาหาหาเจอยัง หาเจอยังรวบเลยรวบเลยรวบ
เจอแต่เหลี่ยมฟันเลย
นิ่งด้วยนิ่ง
เรามีฟันยางให้เขากัดไหม เผื่อเราไปรวบแล้วเขาเฉาะเรา
ไม่เฉาะแล้วไม่เฉาะแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นไหมรวบเลย
ฮะ
รวบเลย
เอาเลยนะ
รวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา เฮ้ย เอาอะไร
อะไร
เอาใจเอาใจ
ยังไง
ค่อยเอาใจทีหลัง
เอาใจ อืม
เออ
ยังไง
รวบเลย รวบแขนสองข้างนะ
ขอโทษนะที่เรา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยแน่น
ทำอะไรเฮ้ย
เป็นไงวะ เป็นไงวะ
ทำไมให้ตายเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูก่อน
ห้ามหนีนะ
มันแน่นไป
จะหนีหรือเปล่า
เฮ้ยฝากด้วยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จะหนีหรือเปล่า
ไปไหนแล้ว
ไปเอาของก่อน
เอาเยอะเอาของเยอะ ไปจากบ้านครับเนี่ย
รู้แล้วเดี๋ยวให้
ได้ไหม
ไม่ใช่กุญแจดอกนั้น
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เปิดประตูให้หน่อย
เมื่อไหร่มึงจะเจอเนี่ย
อ่ะให้เธอ
ขอบคุณนะ
ห้ามหนีไปไหนนะ
ไม่หนีแล้ว
เราขอโทษนะที่ราวันแบกรักมานาน
เสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง
มานานแสนนานเต็มที
ขอบคุณนะครับ
อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
จบเลย
กลางคืนก็เพ้อฝันกลางวันยิ่งงอยเหงาเห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทนเฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจนมาพบพี่แรกเจอก็คิดฝันยิ่งนานยิ่งโหยหา
จริงหรือเปล่า
เหมือนใจรู้ว่าคนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ไหม
พี่จะเต็มใจรับรักจากชายอย่างฉันเก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบ กรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้า หากเธอยินดี
จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
เป็นเธอ ได้ไหม
เป็นเธอได้ ไหม
ที่จะเต็มใจ
ได้ไหม
รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไง ก็ยังแสนหวาน
เหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก
ที่มันบอกว่าฉันรักนาย
มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้า
รั ก
ยดียังไง
ไง
รักเธอจนตาย
ตาย จากกัน
จากกั น
หายโกรธแล้วใช่ไหม
สนุกกันต่อครับพี่น้อง
ขอถามหน่อยสักคำ มีแฟนประจำอยู่แล้วหรือเปล่า คนพิเศษมีไหมถูกใจตัวเจ้ามีหรือเปล่าเธอจ๋า
เบวาจา
ใครสอนรามแน่เลย
จังนั่งดูตรงเนี้ย เอาคนพิเศษวันนี้ไม่มีหรอกนะปวดแค่น้ำตาเมื่อผิดหวัง
แน่ใจนะ
โด่งดังอย่างนี้
มันต้องมีกันบ้างใช่ไหม
ไม่เชื่อลองถามคนดู
อยากรู้จัง
ช่วยตอบดังๆหน่อยแม่จ้า เชื่อใจเธอสอนรามและคนติดตามเธอมีไหมล่ะ
ก็อยากจะมีสักครั้งแม่ขวัญตาน้องปอยจ้า สนใจไหม
นี่
ทำไม
แล้วนี่ไง
ขอถามหน่อยสักคำมีแฟนประจำอยู่แล้วหรือเปล่า
ถามว่า
คนพิเศษมีไหมถูกใจตัวเจ้ามีหรือเปล่าเธอจ๋า
แม้ทำเป็นหรือเปล่า แม่ประจำนั่งดูตรงไหน หาคนพิเศษกว่านี้ไม่มีดอกนะก็แค่น้ำตาเมื่อผิดหวัง
เหรอ
โด่งดังอย่างนี้
มันต้องมีกันบ้าง
ไม่เชื่อลองถามคนดู
อยากรู้จัง
จะตอบดังๆแล้วแม่นะ เชื่อใจเธอสอนรามและขอที่ตอนจะมีไหมล่ะ
ก็อยากจะมีสักครั้งแม่ขวัญตาน้องปอยจ้าสนใจไหม
ไม่ตอบไง เขินอะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
เมื่อสองคน โอเค สอนรามขอ เซกูดบา
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับเด็ก